มองหาอาชีพบนออนไลน์ สามีไม่เข้าใจทำไงดี วันนี้นะคะ ในฐานะครูลินดานะคะ และได้ผ่านตัวเองเนาะจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ และก็เจอปัญหาเนี้ยมาโดยตรง จากการที่เราขายออฟไลน์เนาะต้องมาขายทุกวันอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็ถือกล้องแต่งหน้าสวยๆเนาะแล้วคนที่บ้านอะไม่เข้าใจไม่ได้มองว่าไปไหนได้ต่อ หรือว่าเห็นเราทำเพื่อสนุกนะคะ วิธีแก้แบบนี้ให้คุณนะคะ ถามตัวเองให้แน่ๆว่าอยากทำจริงไหมถ้าอยากทำเนี่ยให้มองที่อนาคตเลยว่าเราจะได้อะไรกับโลกออนไลน์นี้ แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำไปค่ะ เพราะถ้าวันหนึ่งอะค่ะมันสำเร็จผลมัน success เขาจะยอมรับมันเองนะคะ อย่าพยายามที่จะอธิบาย เพราะยิ่งอธิบายก็ยิ่งจะมีปัญหากัน ให้คุณนะคะ ลงมือทำไปเลย ยิ่งเป็นแรงผลักดัน ยิ่งเป็นแรงบันดาลใจว่าเราจะพลาดไม่ได้ แล้วถ้าวันหนึ่งอะถ้าเราประสบความสำเร็จแล้ว หรือ up ตัวเองขึ้นมาได้ step แล้วว่า เขาจะเข้าใจเราเองค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเมื่อเริ่มต้นทำออนไลน์แล้วเกิดปัญหาใดๆนะคะ อยากได้รับคำปรึกษาหรืออยากคุยกับครูลินดานะคะ ติดตามได้ที่เพจครูลินดาค่ะ แล้วเราจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆให้นะคะ เป็นการที่พี่สอนน้องหรือว่าเรามาคุยกันดีกว่าว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร โอเคค่ะ